ไอวอออกไหมออกไหม
ไหนตาย
ออกออกเว้ย
มาดิไอ้สัตว์มาดิไอ้สัตว์มึงมาดิไอ้เหี้ยเมื่อกี้มึงล่อกูเหรอเมื่อกี้มึงล่อกูเหรอ
อืมตัวใด
บ๊อบ ไป
เออไอ้สัตว์ อ๋อกูรู้แล้วทำไมขี่ไม่ได้ กูขึ้นขี่หมี ไปตลอด เปลี่ยนไว้เปลี่ยน
เอานี่ไงพี่เขาดิดมา อันนี้ไงเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
มาเด็ก
กูหลุดอีกป่ะเนี่ยไอ้เหี้ย พี่เต้ยกด
อืม
เข้ากันไปยังอ่ะ
ยัง
ยังกูอยู่
โอ้แต่กูอยาก Guild War มากกว่า KVM อีกนะ KVM มันเหมือน PVP อ่ะ
ใช่ คือวอก็นี่ไง
Guild War ถ้าตีบ้านแตกมันตีได้อีกปะ เหมือนมันเหมือน ROM ปะตีแตกแล้วตีไม่ได้อีกอะ
ไม่เคยวอลไม่เคยสัมผัสคิววอล
ไอ้นัทหลุดอีกแล้วเหรอ
โหลดอยู่
5, 4, 3, 2,
จะเต็มแล้ว
1.
เข้ามา
มาแล้วเนี่ย มาเดินออกมา
ไป
มันอยู่ไหนวะเฮ้ยมันอยู่บ้านมันอยู่บ้านมัน เดินมาเดินมา
ไม่เหยียบไปพี่ได้ไฟบอลหน้าบ้านมันก็ได้ เอ้ยมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วพี่ได้ไฟบอลก่อนเลยเออ
เอาไปแล้ว
สาวพิษอยู่สาวพิษอยู่ สาวพิษอยู่สาวพิษอยู่สาวยาวเลยโอเค
ไหนใส่รอมันรอมันใส่ไหนสวย
สวยตีหมี
ไฟบอลหน้าบ้านแม่งเลยพี่เหมือนเดิม
เขาอยู่บ้านเขาอยู่บ้าน
เอามาทำ
แบงค์เออสวยสวยเหมือนกัน
มาทำไมเอามาทำไม
มันไม่กล้าเดินออกมามันไม่กล้าเดินออกมามันเฝ้าพีทมันไม่กล้าเดินออกมากูไม่เข้า
ตายเลยครับเข้าหาตาย
จะตายหมด
มันใส่ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยทำไมตีไม่เข้าวะ
พี่คะพี่ล็อกพระละล็อกพระ
เอา4-5เว้ยสู้ๆ
ใช่เหรอ
ก็มึงไม่มา
ไม่หลุดว่ะใช่ปะ
เนี่ยกระตุก
มันเปลี่ยนหน้าโหลดอ่ะเหี้ย
สาวพระอยู่สาวพระอยู่ ยืนให้ได้ยืนให้ได้สาวพระอยู่พระจะตายแล้ว
เออไล่พระก่อนพี่โดนลุมอยู่พี่โดนลุมอยู่
ได้
เฮ้ยพระเขาไม่ตาย damage ไม่ถึง damage บุ๊กไม่ถึง โอเคพระตาย
ไอ้แค่มันลุมพี่สามคนไม่ตายสัตว์ ไม่มีชุบต่อยิ่งสวยเลยวิ่งเนี่ยแหละ เข้ามาเดชสัตว์กูตำสุดระยะไฟวอลสัตว์จากไฟวอล ไฟวอลเนี่ยไฟวอลโซไฟวอลเนี่ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ สวยสวยพี่ตัดละพี่ตัดละสวยตัดละคาละคาละ
โอเคเรา4-5นะ
ในเทนนี้ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกมาพี่
โอเคโอเคไอ้บอสฮิวหน่อยบอสกูจะตายกูจะตายกูจะตาย
นอนอยู่เพื่อน
ไม่ตายไม่เป็นไร
โอเคไหวปะ
ไหว ต้าน damage พี่ได้ไงวะไอ้สัตว์ต้าน
นั่นน่ะเขามีพีทเขาอยู่อะ
damage
ไอสัตว์เอ้ยเมื่อกี้กูไม่ได้ปั๊มเลยเหรอ อ๋อเออกูไม่ได้ปั๊มเลยถ้ากูปั๊มคงไม่ตายหรอก สัตว์ยืนศพตั้งนาน เขาอยู่หลังน้ำพุซ้ายระวังด้วย โอ้ยบุ๊กโดนลุมบุ๊กโดนลุมพี่เอาอยู่ปะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวบุ๊กโอ้ยบุ๊กโดนหนักเลยบุ๊กโดนหนักเลยบุ๊กโดนหนักเลย
เออมึงถอยมาก่อน ถอย ไม่ได้มีพระอยู่เดี๋ยวให้พระไปฉุบ
พี่ชุบอยู่ชุบอยู่
ตอนไหนแม่งเยอะจัดเลยว่ะ โอ้โหตอนไหนแม่งเยอะจัดเลยว่ะ
ได้ปะข้างหลังอะได้อยู่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เล่ไปเรื่อยชุบไปไล่ชุบไป พี่เจอพระแล้วพี่เจอพระแล้วพี่ล็อกพระอยู่
บุกล่อหันตัว damage มันอยู่เนี่ย มันยิงเด้งเลือดด้วยเหรอวะ
เอาอะไรเลยพี่ล็อกพระอยู่พี่ล็อกพระอยู่
มันยิงเด้งเลือดด้วยเหรอพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
มึงจะหนีไปไหนแบดแม่งเลยสัตว์ มึงจะหนีไปไหน
ใช้ตอมให้มันตาบอดแทนเนี่ย ไป
มีนายเขาอยู่ทางซ้าย หันเข้าออกมา เขาอย่างเชิงวะเขาก็ไม่เข้าเหมือนกัน
หนึ่ง อย่างเชิงอย่างเชิง
บวกยังบวกยัง
ขวาขวาลงมาล่างๆหน่อยก็ได้ ล้อมล้อมล้อมมันล้อม
ตอนไหนเขากำลังจะตายหนึ่ง
พี่ตอกพี่ล็อกพระอยู่พี่ล็อกพระอยู่แม่งมันลุมยิงพี่เลยเว้ย
โอเคโอเคพระจะตายพระจะตายพระจะตายพระตายพระตาย
คนชนไอ้สัตว์ชน ชนโอเคพี่ชนอยู่พี่ชนอยู่ สัตว์ไม่เย็ดชนเลย ขากูไม่ตายคือกูไม่เป็นไรขาไม่ตายกูจบแล้วขากูไม่ตายอ่ะสัตว์เนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่ โอเคสวย
ยังไม่ได้เปลี่ยนของ50
แหมมาแล้วมาแล้วเขาออกมาแล้ว
อุ้ยยังตาบอดแน่นอน
เอ้ยมันเอาบุ๊กก่อนวะ โอ้ยเฮียมึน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 
ล็อกพาแล้วพี่ล็อกพาแล้วพี่ล็อกพาแล้ว
โอ้ยเฮียมึนรัวเลยมึนรัวเลยทำอะไรไม่ได้เลย
พาแม่ง ชุบอยู่
สวยเจอพระบอสกูไอสัตว์
เฮ้ยแต่มัน เฮ้ยพามันยิงพามันยิงพามันยิงเอ้ยแม่พามันตัด
โอ้ยกูเดี๋ยวบุ๊กก้อนเนื้อแทงอยู่เนี่ย
ใช่พี่ก็แข่งต่อโอ้ยมันยืนลอยมันให้ตายแม่งอันไหนมันเยอะ พาเราก็อยู่นี่พาเราอยู่นี่พาเราอยู่
เออสตันอยู่พระมันจะตายแล้ว ช่วยลุมพระหน่อยพระจะตายแล้ว
โอเค ล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่
โอเคพระตายพระตายพระตายพลิกสวย
ตัดยิงแต่เกาแล้วพวกมึงเนี่ย เกาอยู่นั่นแหละตัด
มาแล้วซ้าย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  เอามึงก่อนละกันแหลมหมอมึงแหลมหมอ มึงแหลมหมอพีทอยู่ไหน โอเคบุ๊กสาวพีทอยู่บุ๊กสาวพีทอยู่ พีทมันชุบนะพีทมันชุบ เปิดแซนอยู่พีทเปิดแซน
โอเคพี่ล็อกข้างในอยู่
พีทมันจะตายแล้วพีทมันจะตายแล้วพีทมันจะตายแล้ว
ไล่ไล่ไปไล่ไปไล่ไป
พีทมันเต็มหลอยแล้วอะ
พี่ล็อกข้างในอยู่
ช่วยพีทหน่อยเล็งพีทหน่อย
ไม่เป็นไร ไล่ไป เล็งแล้วเล็งแล้วล็อกละล็อกละ
โดน stun รัวๆเลยบุ๊กโดน stun รัวๆเลย โอเคพีทตายพีทตายโอเคจบ
ล็อกละล็อกละ
สวย
มันไม่ได้ใส่โล่ไง
ป่ะเปิดไฟบอลแล้วยืนเลย
มันทะลุจนสุดไง
อ๋อค้างวะ
เดี๋ยวไฟวอดีเลยมาพี่กดตลอดเลย
คือแบบพีทมันโดนแป๊บเดียวตายเลยนะโดนบุ๊กแป๊บเดียวตายเลยนะพีทมันอะ มาแล้วมาแล้วทางซ้ายทางซ้ายนี่ไง
มันเล็งอยู่ระวัง พี่ดู ให้กระเด็นให้โอเค
พีทจะตายพีทจะตายพีทจะตาย
ตอนนี้น่าจะดีขึ้น พี่แค่ตัวเดิมโผล่มาละ ตัวเดิมโผล่มาละไอ้เหี้ยเนี่ย
ตายตายแอดตายแอดตาย สัตว์เอ้ย แอดเกิดแอดเกิด แอดตาย พีทมองไม่เห็นนะไอ้เหี้ย
มองไม่เห็นเหมือนกันกด skill มั่วแล้วตอนเนี้ย
เออ
ให้มันเดินวิ่ง skill เองเนี่ย
พี่คนไหนคนที่สี่คนที่ห้า
มีสองคนไหมอ่ะ
กูเข้าผิดมาตลอดเลยสัส พีทมันมีสองเหรอ
ไม่ได้มอง
โอเคพีทคนที่ห้า
โปรเทคพาอย่างเดียว
พีทคนที่ห้า เราโปรเทคพระ
พาอยู่ไว้ครับอยู่ตรงวง3 4 วง โอ้ยต้นแข็ง
เอาให้ได้บุ๊กยั้งอยู่มันไม่กล้าเข้าเหมือนกัน
เอาแอดมาแอดโผแอดโผ แอดโผแล้วแอดโผแล้วสวยสวยควยอะไรตัดควยอะไรควยอะไร
บุ๊กไล่พระอยู่บุ๊กไล่พระอยู่
ไฟวอ
บุ๊กไล่พระอยู่
ฆ่าแอดอยู่พี่ฆ่าแอดแล้วพี่ฆ่าแอดแล้ว ฮิวไปฮิวไปครับฮิวไป
บุ๊กไล่พระอยู่พยายามขัดพระหน่อยเอ้ยพระมันจะชุบพระมันจะชุบพระมันจะชุบเอ้ยบุ๊กมี
ไป โอเค
skill อยู่ ขัดแล้วขัดแล้วขัดแล้วสวย นั่นแหละ
โอเคสวย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอเค
ชิวแล้วชิวแล้ว
แอดใต้สองตัวแอดใต้สองตัว
โอเคสวย
skill จูมันดีสวย
โอ้โห
สัตว์ต้อง firewall ถึง3ชั้นถึงจะเอาอยู่
<laughs> สามชั้นเลยเหรอ
กลางได้สามชั้น ปกติกลางชั้นเดียวแล้วก็เป็นวงเรื่อยๆไงอันนี้วงเดียวตรงที่เดิมเลย3ชั้นนะ
อืม